อ๋อ น้องคิวบ้าใส่พลาสเตอร์ อ๋อ สงสัยโดนมีดบาดนะครับ น้องเขารอยิงใครเนี่ย อ๋อ อ๋อ โดนกุ้งเหรอ อ๋อ เมื่อกี้บอกไปกินชาบู อ๋อ ใช่ใช่ใช่ กุ้งไอ้ตรงปลายหนวดมันอาจจะแหลม ต้องระวังนะครับเวลาแกะกุ้ง นี่ สวัสดี สี่สิบ คนด้วยนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่า ศิษย์ชั้นสูงใหม่ก็จะมาละ โปรยเงิน อ๋อ กุ้งที่ชาบูมันเยอะมาก อ๋อ กุ้งมันแทงเข้าไปในหัวใจ <laughs> แล้วก็ซิลล่า น้องเต่ายังเป็นนักว่ายน้ำอยู่ อ๋อ ครับผม เป้เปลี่ยนชื่อเป็นท่านเอิร์ธ เอส วาย นะครับ ครับครับ ไว้คำคมบาดใจ ณ <laughs> รงศักดิ์ เดี๋ยวขึ้น เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ย ไอ้ตรงเวลาเรากดขึ้นมาดูอะ เมาส์มันจะเข้าไปในเกมอะ ปึ๊บ ตอนนี้เหลือสิบสามอ๋อไก่น้อยมีหกคิว อ๋อน้องนกมีสาม อ่าซิกาทุสมีสองครับ แล้วก็น้องเอมีสอง พี เอส หนึ่งสี่หนึ่งสองสระโอหนึ่งนะครับ อืมมีคนยิงจากข้างบนครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยิงแล้วเปลี่ยนที่ครับปุ๊บปุ๊บ เข้ามาบวกเลย อุ้ยระเบิดลอยมา <laughs> อ้าวกลายเป็น พี เอส จัดไปครับ โอ้โหน้องเขาวางระเบิดไว้สองอัน โอ้ข้างหลังมีบวก อ๋อพี่เอ่อครับวันเสาร์ผมขอที่เขียน เข้าไม่ทันทุกทีณรงศักดิ์อ๋อเข้าไม่ทัน ไม่เป็นไรเหลืออีกสามห้องนะครับ นี่ ยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบนะครับปึ๊บ นี่ซาโบบวก เสียงปืนคุณอ๋อ เอ็ม พี เก้าสิบ วันเสาร์เอ่อวันเสาร์ เอ่อส่วนใหญ่วันที่พี่เอ่อแจกเพชรนะครับ ถ้าน้องจะ test ต้อง test ใน ในห้องที่พี่สร้างแจกเพชรเลยอ่ะทำให้ได้หกคิว ส่วนใหญ่พี่จะ test วันธรรมดานะครับจะไม่ test วันถ้าแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะพี่จะไม่ test วันที่แจกเพชรนะครับ พี เอช ไอ นี่เจอแล้วนะครับ อ๋อน้องในผมจบเลย อ๋อน้องในโดนยิงไปแล้วเหรอ กันนิกาทุมปัด สวัสดีครับผมชื่อตู่ครับอ๋อ ครับผม <laughs> คิวว่าไม่เป็นไรแลกกันนี่โยนระเบิดขึ้นไปถึงหรือเปล่าอู้หลังเข้า น้องโอ้ โอ้โห น้องนุก เอ้วันนี้น้องนุกเก่งขึ้นนะครับ เฮ้น้องนุก เหลืออีกห้าคน มาเดี๋ยวไปเช็คดูก่อนนะครับ อ่าเหลือน้องเต๋านะครับอ่าแล้วก็ไก่น้อยหก น้องเอสี่นะครับน้องนุกสี่ซาโบสองครับนี่ <coughs> นั่นลงศักดิ์บอกผมไม่หานนะ <laughs> อ๋อไม่เป็นไรบางทีเราชื่อชื่อเล่นเราชื่อนั้นจริงๆนะครับชื่อตู่อะไรเงี้ยไม่เป็นไรครับ <laughs> สวัสดีโฮมี่เกมเมอร์ครับสวัสดีครับ ทำกันบ้านเสร็จแล้วอ๋อ โอเคครับกันบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นเล่นกันได้ครับ ตอนนี้เหลือสามคนนะครับ เหลือไก่น้อยไก่น้อยมีเจ็ด น้องเอมีห้าครับ แล้วก็ซาโบสองครับ อ๋อกันนิกาบอกกันบ้านยังไม่เสร็จเหลืออีกเยอะเลย <laughs> ตี้ วีระพรสวัสดีครับอ๋อยินดีต้อนรับนะครับสำหรับน้องๆที่มาใหม่นะครับ อ๋อท่านอาร์ม อ๋อโตโต้ก็คือน้องฝังในเหรอ อ๋อไม่ได้มานานเลยน้องฝังในอ่ะ นี่เหลือสาม ผมขอกอ <laughs> อะไรครับขอกอ <laughs> บางทีพี่ก็ไม่รู้ศัพท์วัยรุ่นเขาคุยกันนะครับ อ๋อ น้องเขารถไปล้ม ไม่ได้เล่นนาน อ๋อ ครับผม หืมหืมหืม น้องเขาไอวอลหมดหรือเปล่า อ๋อ มีขวาเข้า ขวาเข้า หืม ตรงนั้นมีสอง อุ๊ย วง เอ้า น้องเขาโดนวงนะครับ เหลือไก่น้อย อ้าว กลายเป็นไก่น้อยครับ ไก่น้อยมีปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ยิงมันไปเลย <laughs> ใช้ได้ทุกปืนนะครับ ห้องนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับว่ามีคนคิวไหม นะครับ อ่า ไก่น้อยได้ที่หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามีหกคิวไหมนะครับ เผื่อน้องอยากเข้าแคลนนะครับ โอเค ไม่มีนะครับ อ่า สรุปเป็น อ่า ไก่น้อยนะครับ ได้รางวัลนะครับ เสียงหล่อเกินอ๋อ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครู่นะครับสักครู่ ไก่น้อยอ๋อโอเคโอเคอ่า ยินดีด้วยครับมาเดี๋ยวพี่เปิดเลขห้องให้แล้วนะครับ อันนี้เลขห้องนะครับมาใครอยากเข้ามาแสดงความยินดีกับ ไก่น้อยเชิญครับมาเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเขาก่อนนะครับ
ใครเอ่ย
อ๋อบีครูดสวัสดีครับอ่า
ครับ
<laughs> สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ
อีกอีกสร้างอีกกี่ห้องครับ
เหลืออีกสามห้องครับเหลืออีกสามห้องนะครับ
โอ้ยยาวๆยาวๆคือ
ยาวๆเลยครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่เดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเขาก่อนครับ
รวยเกินพี่อุ้ยโทษที
อ๋อไม่ได้รวย <laughs> อ่าชื่อถูกต้องนะครับไก่น้อย
บ้าพี่ชายกูยิ้มว่ะ แอม
อ่าเดี๋ยวพี่รับใบเสร็จสักครู่นะครับสักครู่
กระสุนมันต้องเป็นแบบว่าจำกัดเหรอพี่
อ๋อใช่ครับใช่ครับกระสุนอ่าทุกอย่างจำกัดครับแต่มันเล่นได้ทุกปืนนะครับอ่าถ้าเราเก็บปืนอะไรได้เล่นได้หมดครับ
ห้ามเล่นระเบิดเหรอครับ
อ๋อเล่นได้หมดครับระเบิดเล่นได้หมดครับ เหมือนเราไปโดดร่มจัดอันดับอะครับผม
ครับครับ กี่คิวได้เข้าแคนครับเข้า
หกคิวครับหกคิวครับ
โอ้ ที่หกคิวตั้งที่หนึ่งไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับ
โอเค
อ่าทำให้ได้หกคิวเฉยๆครับ
ผมจะเข้าแคนพรุ่งนี้จะได้มีกิจกรรมอ่ะกี่กี่ทุ่มอ่ะพี่
อ๋อเอ่อ พี่เริ่ม stream สองทุ่มนะครับอ่าแล้วก็พี่อาจจะไปเล่นรอน้องๆใน clan สักตาหรือว่าสองตาครับ
สร้างกี่ห้องครับ
หนึ่งห้องครับ อ่าหนึ่งห้องปุ๊บแจกไปเลยครับ
ที่หนึ่งได้แล้วพี่ใช่
ที่หนึ่งได้แพ็ครายเดือนครับมูลค่าหนึ่งพันเก้าร้อยเพชรครับ
โอ้โห เย็ดแค่อุ้ยโทษที
อ่า ใช่ใช่พี่แจกนะครับ ไม่ไม่มีโม้ <laughs> โอเค
<laughs>
อ่าเพชรไปแล้วนะครับอ่าไก่น้อย โอเคมา ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวดูก่อน
อันนี้สมมุติถ้าผมเข้าแคนแล้วสมมติถ้าผมจะ test เป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมต้อง test อีกไหมครับ
อ๋อที่ปรึกษาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องรอสักพักหนึ่งครับนี่เพชรเข้าแล้วนะครับไก่น้อยโอเคยินดีด้วยครับ